สวัสดีครับ mixto 12 ดี ไอ วาย ครับ วันนี้อยู่กับรถเกี่ยวเช่นเคยครับผม ก็พี่พี่ตอก เริ่มงานตอนเช้าครับ ประมาณเก้าโมงครึ่งครับวันนี้ โปรแกรมเช็ครถเยอะมากครับ ปีนี้ก็ปีที่เก้าแล้วนะครับสำหรับคันนี้ ก็ได้ทำทำคม คมใบตัดใหม่ ครับ เฮ็ดคมใบตัดใหม่เนาะ ใบตัดคมก็เป็นสิ่งที่สำคัญคือกันครับสำหรับสายดันเนาะ คันตัดบ่ทันนี่มันสิทอบทางข้างแล้วมันก็ วันนี้ก็เข้าไปหลายวันนี้เฮ็ดให้รถ แค้นได้ค่าข้อแค้นตู้ ค่าตู้ครับหลายอย่างคันใบคมตัดดีมันก็บ่ทอบคือมันเข้าตู้เลย มันสิบ่ค่อยหนัก แต่นี่ครับสายดัน ดันอย่างเดียวครับดันชนิดแบบรอบตกบ่มีโยะบ่มีหยุด ดันเต็มครับพี่เป่า ตามที่ออกงานในแต่ละมือครับ โปรแกรมเช็ครถนี่หลายครับยังวะ แต่ละมือเก้าโมงหมดแล้วครับไม่ค่อยจะได้ออกงาน ครับ เริ่มแรกก็ทำเวลาเลยครับพี่เป่า ยันยอดสองครับดันยอดสองเลย
เป็นดังโรงไม้ลาเป็นตาน้ำตาทางทางใจรุ่งยามตกกับ ที่ดาว ดาวดาวรุ่งโหยงโตกับ เร
ก็บ่ยากปานใดครับ เขามันบ่มีน้ำ น้ำบ่มีน้ำมันก็เลยบ่ยาก เอากลางครับ เอาเบิ่งอัดเต็มปากครับ เกี่ยวเขารวมบ่ค่อยรอบตกเลยครับแต่หัน จัดเขายืนบ่เหนียวโหไปยาก เฮ็ดใส่เขาลงครับแต่ว่าเกี่ยวเขายืนบ่ค่อยดีปานใดนะครับปีนี้
ใจคงบอกเป็นดัง
มื้อนี้โปรแกรม แต่งก็มีขนแขว แต่งแขวใหม่ เอาดันย้อนสอนครับ แขวเขาครับแต่ได้ไวอยู่ แขวยังคมอยู่
เธอเป็นผู้ชายหงฉันก็เป็นดังโรงไม้ยาง ชะตานำพาเข้าทางใส่รูปยางเข้ากันที่ดาวที่ดาวมันดาวลงหู
ครับลักษณะ อ๋อ กันเขียวมันบ่คมมันสิทอบทางข้างไว้หลายนี่ ไอ้ตัวข้างๆที่มันขาดขาดอยู่น่ะมันสิทอบไปหลาย อีกอย่างหนึ่งมันเวลามันเข้าไปทีนึงเข้าไปทีละเป็นก้อนนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้รถ คาคอกับแก้มตู้ได้ แต่กันเขียวมันคมแล้วมันก็ มันก็สิขาดไปเลยครับเนี่ย มันก็บ่หลายมีเก็บข้างก็บ่หลายแฮง สายดันครับดันโดยเฉพาะ <laughs> ไปว่าต้นยังสีดันอยู่ เอาเฮ็ดเบิ่ง ว่ามื้อนี้โควต้าอยู่ที่ยี่สิบห้าไร่ครับมื้อนี้ ยี่สิบห้าไร่ก่อนมืดครับวันนี้อ่ะลองดูครับสายดัน เพื่อ
เธอเป็นผู้ได้หงฉันก็เป็นดังโรงไม้งาม ชะตานำพาเข้าทางให้ลูกยางของกับที่ดาวที่ดาวมันข่าวโรงหูลงจอผู้กูกับพี่เปรตไม่ใช่ยายานาเดเธอก็เปรตฉันก็เล
จบกันครับ <laughs> สายดัน ลดเสียงครับโจ้
ว เธอเป็นผู้ได้หงฉันก็เป็นดังโรงไม้งามโชคชะตานำพาเข้าทางให้ลูกยางพบกับพี่ดาวที่ดาวมันข่าวโรงหูลงจอหูกูกับพี่เปรต
ลดเสียงไง เฮือ
ไม่ใช่
ครับทีมงานนี่เฮ็ดตู้เบาบ่ได้เฮ็ดยากครับ ตู้เบาก็เฮ็ดให้ค่าตู้ มื้อละสองเทื่อเดี๋ยวก็เบาเอง <laughs> งอหมด ครับนี่เป็นการแต่งตู้เบาของพี่เปาครับ หยังโจ้ หวยหนูนะ เอือกครับเป็นยำแรงของเว้ย ปีนี้หนูบ่ค่อยได้เลยปีนี้
เกลียดตัวเอง
มันสิออกบ่เหรอ
ที่ฉันทำตัวแบบนี้ ไม่เข้าใจตัวเอง
ออกบ่โจ
เวลาที่ผ่านไปฉันได้ทำอะไรลงไป
ครับ
เกลียดตัวเอง
ป๋าป๋าได้ยินเสียงรถเงียบนี่สิมาส่องเด้นี่
ที่ฉันเคยทำร้ายเธอ เธอที่รักฉันมากกว่าใครและเธอทำด้วยใจฉันได้ทำอะไรลงไป
ย่อนๆกันอย่าเฝ้าดันต่อมมันยังเปียกอยู่ เย็นๆก่อนครับ กะว่าจะทำเวลาหน่อยครับดันไม่ได้ <laughs> ดันไม่ได้ เขามันยังชื้นหลายอยู่ความชื้น
เมื่อก่อนฉันเป็นคนชั่วร้ายคนไม่ดีไม่เคยแคร์อะไรอะไรในทุกอย่าง ฉันเดินลงทางไปไขว่คว้าไปตามหาความรักศรัทธาที่มีจริงๆอยู่ที่ใจ
แบบมันสิหมดแห้งรอบมันต่ำแห้งอ่ะ มันสิหลุดแล้วอยู่ดากนี่แหละรอบมันต่ำแห้งก็เลยอึสดับซ้ำ
ฉันสับสนกับตัวเองจนแหลกเหลวเป็นคนเลวๆทำลายรักเราจนปีปน
ใกล้หลุดออกมาแล้วไหมเหลืออยู่น้อยเดียว
เธอคนนั้นพร่ำบอกแม่งเอ๋ยมึงเป็นคนดี
มื้อนี้ก็เริ่มงานเหมือนกับซุมื้อครับก็ เก้าโมง
ได้ไหม
ประมาณจะเก้าโมงนี่แหละ ก็ซุมื้อก็เก้าโมงแต่มื้อเช้าตึกจมครับเฒ่าแก่มาจมแต่เช้าเลย <laughs> โอ้
น้ำตาเธอไหลเมื่อเธอเห็นฉันทำความผิดชีวิตฉันคิด
ยังวะแต่มาอยู่นำกันน่ะเพิ่นจมตลอดแหละ ครับเขาก็งามดีอยู่ครับนี่
อะไร
ทีมงานก็เร่งทำเวลาครับ
แล้วเธอก็ซุดลงบนพื้นดินกอดขาฉันไว้
สำหรับโควต้ามื้อนี้ยิ้มหาไร่ก่อนค่ำครับ ยิ้มหาไร่ก่อนค่ำมื้อนี้
เธอยังร้องไห้ยังทำเธอฉันมันเจ็บ
<laughs> ได้บ่ มื้อหนึ่งเพิ่นรับงานตั้งหกสิบไร่พุ่นเด้บ่เบิ่งรถเกี่ยวเจ้าของน้อยๆเองอะ
ทำร้าย
ครับผมก็จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนละครับ
ถ้าเธอจะเดินจากฉันไป
ช่วยกันแก้เฟืองกัน
ฉัน
สวัสดีครับ